ช่วงนี้ครับมาถึงลานกลางเต็นท์ของตายืนครับพ่อใหญ่ยืนคงทนครับ แม่นะครับคงทนนะครับ
แม่นครับผม
ครับก็เดี๋ยวพร้อมแล้วครับกำลังจะออกแล้วครับ ไปออกเลยพี่ออกเลยออกเลย ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันตอนแรก ครับเรามาถึงเนี่ยครับจุดกลางเต็นท์ของพ่อใหญ่ยืนครับ มีซื้อบ่นี่พ่อใหญ่ยืนนี่ซื้อหยัง
นี่เดี๋ยวพ่อยื่น
บ่แม่นจุดกลางเต็นท์ซื้อนี่มารู้ก็
ยังบ่ทันได้อันนั้น
กะสวนพ่อใหญ่ยืนเนาะ
ครับสวนพ่อยื่น
นี่ครับ จุดกลางเต็นท์สวนพ่อใหญ่ยืนครับนี่วิวอยู่ตรงนี้ครับอันอันนี้หยังผาหยังผากำปั้นบ่
ผาชนะใดครับ
ชนะใดโอ้นี่ครับ อยู่ข้างล่างผาชนะใดเลยครับ สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาอันนี้อยู่หรอกสิมาชมอยู่ อันนี้ครับ ใกล้พระอาทิตย์กว่าผาชนะใดครับ
หาโดรนลุงวี่เอาโดรนมาให้เขาถ่ายดู หาคนพวกเล่นโดรนน่ะ มาถ่ายดูมุมสูงๆเนาะ
อืมอืมอืม เฮ็ดหยังก่อนเดี๋ยวเขาเอิ้นเฮ็ดหยัง
ทับกระผา
อ๋อ
กับพระภาษาไทยอิหยังก็เยืดหยัง
เออว่านี่
ห่อคนตายก็ได้นี่แหละครับสบายก่อน
อืมครับ
แล้วก็ทับทับแล้วก็ห่อ
อืม
มัดสามยานตอกอันนี้บ่มีโรค
อืม
สบายล่ะสบายผม
คือ เป็นการพา
ครับ
เป็นการพาไม้ไผ่โดยที่บ่ต้องมา นั่งพาแบบมันยากนะเพราะพาแล้วสิได้แบบนี้
ครับ
นี่ครับเพิ่นก็สิมาปู ปูแบบนี้ครับ
เบิดลายละ
โอ้ปูแบบนี้เลยครับพาออกเลย
ท่านแหละมันก็เบิดลายละ
โอ้ฝีมือแท้เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแค่สบายเลยนี่เนาะ
ครับบ่อยาก
พาเฮ็ดแค่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยเนาะ
เขาตัวเลือกไม่เป็นไหมอันนั้นผมเข้าใจไหม
เออไม่แก่
แกเนาะมันจัง
มันบอดบ่กิน
อืม
แล้วตัวนี้ออกอีกมันสิบาดปด
อืม
เฉยอีก
สุดยอด เฮ็ดแค่สบายเลย
ช้อนก็มีเลยครับจอกก็มีอยู่โบราณ
ครับจุดนี้ครับก็ เห็นวิวแม่น้ำโขงสวยงามครับ ตรงนี้ก็เป็นลานกลางเต็นท์แห่งใหม่ครับ สวนตายืนครับ สวนตายืนคงทนครับ ก็เดี๋ยวมาสัมผัสกันครับ นี่ครับผู้ดูแล ไอ้ซื้อหยังก่อน
บัวสอนครับ
ไอ้บัวสอนครับบัวสอนพี่บัวสอนครับก็คนดูแลละแวกนี้ฮะ ดูแลสวนตายืนเนาะ
ครับ
ครับ สวยครับสวย ก็มาได้ประจำครับ มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับ
มีครับ
ว่ามาเลยครับ
ศูนย์เก้าแปด เจ็ดสองศูนย์สองหนึ่งสามเจ็ด
โทรได้ตามนี้ครับ
เบอร์ของผม
ตรงนี้เขตคันทะเกวียนหรือว่าปากลา
เขตปากลาครับตรงตรงกับผาชนะใด
ปากลาครับ นี่ครับ
นั่นนี่มีคนยืนอยู่ผาชนะใดข้างบน
ผาชนะไดอยู่ตรงนั้นครับ
ครับอยู่ข้างบนตรงกัน
เดี๋ยวถ้ามีกล้องส่องทางไกลพี่พี่ต้องหากล้องส่องทางไกลไว้ไว้แล้วนะเนี่ย
ครับคุยคุยกับเพื่อนไว้อยู่
ครับ นี่ฮะผาชนะไดอยู่ตรงนั้นเลยครับเราอยู่ข้างล่างของผาชนะไดครับ เราก็จะอยู่สัมผัส ตะวันก่อนผาชนะไดครับเพราะเราอยู่สุดสุด
ล้ำหน้า เราล้ำหน้า
<laughs> เราอยู่ข้างหน้า <laughs> เราอยู่ข้างหน้ากว่าครับ
ครับ
ก็สายแคมปิ้งครับสายกางเต็นท์มาได้ครับ
ส่วนทางทิศใต้ที่แม่น้ำโขงมองไปนี่จะถึงหาดกันขาวของเขตคันธเกวียน
ไอ อ๋อ
ที่เป็นผ้าสีขาวที่เขียนป้ายหาดกันขาว
ออฟโรดลงได้ป่ะครับถึงไหนฮะออฟโรด
ตรงนี้ถึงต้นมะเดื่อครับเนี่ย
อืม
แต่ว่า เดี๋ยวหน่อยก็จะเอาลงมาถึงลานตรงเนี้ยเพราะว่าผมผมจะซ่อมซ่อมทางตรงนี้ให้รถยนต์วิ่งเข้ามาได้
อ่าครับ
ให้รถยนต์วิ่งเข้ามาถึงลานหิน พื้นที่จอดรถก็กว้าง
ก็ตอนนี้ยังใหม่อยู่นะครับพี่เขากำลังปรับปรุงแล้วก็
ครับ
กำลังก่อสร้างอยู่เดี๋ยวผมจะมาใหม่นะพี่นะ
ครับ
ตอนนี้คือว่ามา อ่า survey ก่อน